ของอย่างนี้ มันตันใผตันมันก่ะ มันขึ้นอยู่ผู้หญิง มันเปิงใจ๋ใผ แม่นเนาะ
ครับ โอ้ ฮ้อนก็ฮ้อนเบย
เออ
เออ หื้อถามคิง
หยัง
คิงหันเหินฟ้าละ
หันละ
ปวดท้อไปฉีดโบท็อกซ์โบเท็กซ์ ฟิลลงฟิลเลอร์ ลดริ้วลงริ้วรอยอะ
มันไปทำดั้ง
มาฮู้นี่ทำฮูดังเนอะ
เออ
เปิ้นเสริมขึ้นแหละ มันเสริมลงไปติ๊กๆ อะ
ก็น่าว่า
ไม่ได้
ตี้ผ่อต๋ามาเขียวตึงสองข้างอะ
เออ
ก็ไปฉีดอย่างใดวะ โอ้ ต๋าเขียว
บ่าเดี่ยวนี้ต้องเอาชนะใจ๋น้องแนนก่ะ
อ๋อ
น้องแนนเจียงใหม่ คุณก็ชอบบ่ใจ้กา
เออ
แน่ก่ะ แล้วคุณบ่ได้ทำหยังสักอย่างก็ไปตันเหินฟ้าใหญ่
ตันก่ะ น้องแนนชอบคนตั๋วสูง
คิงสูงกา
เออ
แล้วเหินฟ้าเหรอ
ต่ำปอกล็อก
โอ้ ต่ำปอกล็อกอะ
เออ
โอ้ย ถ้าว่าอี้ล่ะ เหินฟ้านี่กึ๊ดผิดเนอะ
เออ
ไปทำฮูดัง ไปฉีดหน้าขาวผิวใส โอ้ ตั๋วเป๋นฮานี่เอาสตางค์นะ มาต่อแข้งต่อขาหื้อมันสูงอะ มันก็เอาสัก 2 เมตรแต่ไขพ่องบ่พอ
แต่กะ
ถูกก่อ
เออ
เออ มันมีเรื่องเนาะ
แซะ
2 เมตรมันก็เปรตเลยกะบ่า
คนนั้นว่าแต่อู้บ่ได้จะไปเล่าขวัญ นี่บ่ใจ้ว่าเล่าขวัญเนอะ บ่ใจ้อู้กั๋นหื้อฟังบ่ได้
อู้กั๋นฟัง
เออ แล้วบ่าเดี่ยวมันได้กู้หูใหม่นะ
ใผ
เข้าขาดีขนาดนะ
ใผ
เหินฟ้านะก่ะ บ่าเดี่ยวนี้ได้อาจ๋ารย์เบิ้ม
อ๋อ
อาจ๋ารย์เบิ้ม เข้าขากั๋น เออ เข้าขากั๋น มือขวาเนอะ เอะอะก็ปัด เอะอะก็ปัดอะ แต่มันบ่ใจ้ว่าปัดแบบไปเลยไปเรื่อย บ่ใจ้นะ ส่วนมากมันจะปัดคนผมขาวผมหงอกกำจัง นี่ขาวอ่ะ
น้อย
เออ คิงโดนเนี่ย กั๋วมันก่อ
กั๋วอะหยัง
บ่กั๋วอี้
เออ
เออ ดีดี
ก็ตึงบ่กั๋ว
บ่กั๋วเนาะ
เออ
บวกได้
เออ
บวกได้ก่อ
เออ
เอ้ย หัน โอ้ นี่มันเสียงดังมาเงียบมาบอก อาจ๋ารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาคนเดียวครับ อาจ๋ารย์
มาตวยนี่กะ
ตวยใผครับ
มือขวานะกะ มา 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 มา
โอ้ ระเบิด
โอ้
ไป
โอ้ ไอ้เหิน เจ้านี่ฮะ บ่ได้ออกก๋ำลังเต้นเด้อบ่า
อาจ๋ารย์ครับ อาจ๋ารย์
โอ้ สวัสดีครับ
อันเนี้ยอย่างหัวงอกอย่างขี้เถ้าไม้บัว
จังมาเต๊อะ
ฮะ
จังมาเต๊อะ
ฮะ ได้ยินอะอย่างติ๊กใหญ่ๆ ฮะ ก็ตกมาละ
โอ้ ผมไม่ได้อู้นะครับ อาจ๋ารย์
อู้เนอะ ใผอู้
ไม่ได้อู้ เออ ผมไม่ได้อู้ครับ
ได้อู้
คิงอู้
น้องใครได้อู้อะ ตี้ว่าอู้ คนตั๋วใหญ่ๆ เนี่ย
อู้
อู้ว่าใด
บ่กั๋ว
แล้วเดี๋ยวนี้เหรอ
กั๋วแล้วครับ
เปลี่ยนโวย
โอ้โห
เนี่ยหันล่ะ คนจะลวกลวกเมื่อพ่ออ้อมปอก คนจะวอกวอกเต้าต๋าย
แม่น
เออ แม่นก่อ
แม่น
นี่วอกก่อ
วอก
โอ้ ยอมรับ แล้วได้ยินแว่วๆ มาว่า ใผจะจีบน้องแนนมาเดี๋ยวนี้
น้องแนนเปิ้นชอบคนตั๋วสูง
เออ
อ๋อ อย่างไอ้หืนเนี่ย มันบ่ชอบ อ๋อ ไอ้หืนมันต่
แกบอกเฮ้ย โอ้โห ไอ้ไปยี่ใดให้มันส่งเลยวะ
มันเป๋นก๋านอู้ลับหลังนี่มันบ่ใจ้วิสัยลูกป้อจาย
แม่น
อันนี้เฮาถามต่อหน้าเลยบ่
เออ
มันแน่นอน
เอาต่อหน้าเลยมา
เอาต่อหน้าเนาะ
มีหยังอู้มาเลย
อ้ายเหินกึ๊ดอย่างใดเปิ้นเสริมขึ้นและอ้ายเหินไปเสริมลง มันหมายความว่าอย่างไร
ทำอย่างที่มันเหมือนผู้อื่นนี่หยัง
ฮั่น
น้องแนนชอบอย่างแปลกๆ เนี่ย
โอ้โห
ชอบเป็นอย่างแปลก
ๆ ทำไมน้องแนนชอบแบบนี้เหรอ สูงแบบนี้ โอ้โห หานี่ไม่ไปสู้เปิ้นได้ปะเนี่ย แค่หาสั้นๆ เนี่ย
เออ คิงยี่เขี้ยวอะ
หยัง
ผู้ชายยี่เขี้ยวอะ เออ คิงต้องแป๋งอย่างนี้
ฮะ ต้องไปแป๋งอย่างนี้
เออ
เอาล่ะ
ตอนไหนๆ ได้เสริมแล้ว คิงอย่าเอาชนะใจ๋ คิงต้องแป๋งเอ๊ะ
น้องแนนชอบอย่างนี้
อ๋อ เออ น้องพอ น้องบัว
โอ้ แล้วให้อย่าแป๋งเงี้ยก่อนนะ น้องเงี้ยปะ อ๋อ น้องแนนชอบอย่างนี้เหรอ
เนี่ย
อ้าปาก อ้าปาก โอ้ โอ้ เอาแป๋งเป๊ะเลยเนาะ
เนี่ย ไอ้เหิน
นี่หยัง
ใค่ได้เขี้ยวอย่างนี้กา
ใค่ได้เอี้ยวน้องแนนชอบ
มา เดี๋ยวจัดคือ
โอ้ ไปเนี่ย ไปเนี่ย
อ้าปาก
ไปเนี่ย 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 เปิ้น
โอ้โห โอ้ บ่ค่อยได้เลย